เดี๋ยวมีใครอยู่กับปู่หน่อยนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
ซึ่งในขณะที่เรากำลังเดินลงไปที่จุด ซึ่งเชื่อว่าเป็นวังบาดาล หลวงปู่สุโขก็ได้ทำการนั่งสมาธิกำหนดจิตสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเปิดทางให้กับพวกเรา ซึ่งโดยปกติแล้ว น้อยครั้งมากที่ท่านจะเข้ามา เพราะไม่อยากเป็นการรบกวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำแห่งนี้
คุณผู้ชมครับใน ลักษณะของถ้ำเนี่ยเป็นถ้ำปิด
ใช่
คือไม่ใช่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไป ก็จะยังไม่มีการเคลียร์พื้นที่
ใช่ครับ
เพื่อความปลอดภัย
ครับ
ใช่ไหมครับต้องมีผู้ชำนาญหรือผู้ที่อยู่ที่นี่เท่านั้น
ใช่ครับ
จะเข้าไปได้ แต่จริง ๆ แล้วทะลุไปได้ถึง
3 ลูก
ภูเขาสามลูก
ใช่ครับ